เที่ยวแรกของปีนะครับ ส่งรถสวยๆนะครับ เป็น FC วันนี้ 5 ท่านเลยนะครับ ขึ้นไปก่อน FC ทางเหนือ 2 ท่านนะครับ แล้วก็ FC จังหวัดเลย 1 ท่านนะครับ สายๆนะครับ มีขึ้นไปส่ง FC ทาง เพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็ FC ทางเมืองเลยอีกท่านหนึ่งนะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็น 5 ท่านเลยนะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับ รถสวยๆจัดส่งนะครับ ตามฤกษ์แน่นอนนะครับ ตามฤกษ์แน่นอนนะครับ ขอบคุณยอดจอง ขอบคุณยอดที่ FC ที่ลูกค้ามาอุดหนุนนะครับ ทั้งหมดนะครับ 30 กว่าคันนะครับ ขอบคุณ FC ทั่วไทยนะครับ เที่ยวแรกแหกหมาน เที่ยวแรก ร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ เรารถสวยๆไปส่งความสุข เอารถสวยๆไปส่ง FC เลยนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ รถสวยๆขึ้นรถบรรทุกแล้วนะครับ จะส่งถึงลูกค้านะครับ ด่วนๆนะครับ คิว ตามฤกษ์นะครับจะส่งทันแน่นอนนะครับ ส่วน FC ท่านไหนนะครับ ที่ ยังสนใจรถแทรกเตอร์นะครับ FC ท่านไหนอยากได้รถแทรกเตอร์สวยๆนะครับ ก็เข้ามาดูกันเข้ามาอุดหนุนกันนะครับ เสี่ยอ้วนนะครับ ยังมีรถแทรกเตอร์ให้เลือกเยอะเหมือนเคยนะครับ เยอะเหมือนเคยนะครับ รถแทรกเตอร์มือสองนะครับ มีให้เลือกมากนะครับ อยากได้สภาพไหน อยากได้เกรด AA อยากได้เกรด รองลงมาราคาประหยัดนะครับก็มาอุดหนุนกันนะครับ มีทั้งรถไถรถบุ้งกี่นะครับ รถบุ้งกี่ก็ไปตักมัน ตักหินตักทรายนะครับ สนใจคันไหนสนใจสภาพไหนนะครับ โทรหาเซลล์อ้วนได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทร 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะครับ ก็ <laughs> ดีอกดีใจนะครับ ปลื้มอกปลื้มใจนะครับ ได้ส่งรถสวยๆต้นปีนะครับ เที่ยวแรกนะครับ เที่ยวแรกปฐมฤกษ์ของปี 68 นะครับ 5 คันเลยนะครับ 5 คันเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเที่ยวปฐมฤกษ์นะครับ เราจะได้ส่ง ยาวๆไปทั้งปีนะครับ ส่งเยอะๆทั้งปี <laughs> อยากขายเยอะๆนะครับ คุณลูกค้า อยากขายเยอะๆนะครับ ก็ขอบพระคุณ FC ขอบพระคุณลูกค้านะครับ ที่เข้ามาจองแล้ว รถสวยๆของเซลล์อ้วนกันนะครับ ส่วน FC ท่านไหนลูกค้าท่านไหนนะครับ ยังอยากรับโปรขอบคุณลูกค้านะครับ เสี่ยอ้วนยังจัดโปรนะครับ ยังจัดโปรอยู่นะครับ ยังได้ราคาพิเศษทุกคันนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เห็นว่าขายตั้ง 30 กว่าคันแล้วจะขายแพงขึ้นไม่นะครับ ยังเป็นราคาโปรอยู่นะครับ โปร ดาวต่ำๆโปรส่วนลดพิเศษ โปรขอบคุณลูกค้าอะไรสักทุกโปรแหละครับ <laughs> เสี่ยอ้วนให้ได้นะครับ เต็มที่นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นโปรขอบคุณลูกค้าอยู่นะครับ โปรขอบคุณลูกค้านะครับ สินค้าราคาทุน สินค้าสต็อกปี 67 นะครับ เราจะขายราคาขอบคุณลูกค้าแทบทุกคันนะครับ แทบทุกคันนะครับ ขายเป็นราคาขอบคุณลูกค้านะ ลูกค้าได้รถที่ราคาประหยัดแน่นอนนะครับ รถก็สภาพดีนะครับ สภาพดีทุกคันนะครับ สนใจก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ 0947064430 นะครับ 0947064430 นะครับ อยากได้ยันม่าฟรีดาวน์ อยากได้ยันม่าดาวน์ต่ำ อยากได้คูโบต้าราคาประหยัด อยากได้คูโบต้าดาวน์ 40,000 50,000 นะครับ อยากได้นิวฮอลแลนด์ อยากได้จอห์นเดียร์ อยากได้รถแทรกเตอร์นะครับ สั่งจัดหา หรือเข้ามาเลือกชมได้นะครับ เสี่ยอ้วนยินดีให้บริการทุกวันนะครับ ยินดีให้บริการทุกวันนะครับ สอบถามรายละเอียดก่อนเดินทางนะครับ สอบถามรายละเอียดก่อนเดินทางนะครับ ก่อนมาซื้อสินค้าเสี่ยอ้วนสอบถามก่อนก็ดีนะครับ เพราะว่าสินค้าบางตัวมีไม่เยอะนะครับ เดินทางมาแล้ว ถามค่างวดก่อน ถามรายละเอียดก่อนนะครับ ทุกการเดินทาง ทุกการลงทุนทำอะไรสักอย่างนะครับ ให้รู้รายละเอียดก่อนนะครับ ลูกค้าจะดาวน์ 40,000 50,000 ฟรีดาวน์ทำยังไง สอบถามกันก่อนนะครับ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ทางลำปาง FC ทางเมืองเลย FC ทางเพชรบูรณ์ FC ทางขอนแก่น FC ทางอุดร FC ทางนครพนม FC ทางเพชรบุรี FC ทางทั่วไทยนะครับ ทั่วไทยนะครับ อุดหนุนรถเสี่ยอ้วนนะครับ มีความสุขความเจริญตลอดปี 68 และตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ